สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ วันนี้ก็จะมาปีนนะคะ ปีนต้นมะขามป้อม เก็บไปขายพ่อพี่น้องมื้อนี้ป้าอรลงทุนเอาบันไดมาจากเงินปูพองยาผ้าเด้อค่ะเด้อ มะขามป้อมคุณ เอฟ ซี อาจจะมองบ่เห็นเนาะค่ะเนาะอยู่ข้างบนนะ ดกดกแดงแดงเด้อพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวป้าอรสิ สิต่อยลงมาก่อนเนาะเดี๋ยวสิทายคุณ เอฟ ซี เห็นเห็นเด้อค่ะเด้อว่าได้หลายได้น้อยซ้ำใด ตอนนี้ก็ ต่อยได้สักพักหนึงแล้ว เดี๋ยวทาเบิงเด้อค่ะเด้อทาเบิง ว่าสิได้หลายได้น้อยปานใด ลงทุนเอาบันไดมาปีนเด้มื้อนี้ นี่ อ้าวเริ่มแล้วเด้อบัดนี้ปีนแล้วบัดนี้ ปีนต้นมะขามป้อมแล้ว เวลาขนาดนี้ก็สี่โมงสี่ห้าโมงแล้วเด้อพ่อพี่น้อง เฝ้า เฝ้าปีนเฝ้าแมน เออ กาว่าได้จักประมาณ สี่ห้าห้าสิบบาทพอได้ซื้อปลาทูกะ กะสิลงเด้อพ่อพี่น้อง สิเฝ้าไปเฮ็ดกับข้าวให้ปูพร้อมประมาณนี้ค่ะทุกคนเบื้องโลดการขึ้นต้นไม้ใส่บูทผู้ใด บ่แม่นธรรมดาเด้เออ อันนี้คือลงทุนได้เนี่ยพ่อแม่พี่น้องลงทุนปีนเลย มะขามป้อมมะขามป้อมเป็นยาเด้อค่ะเด้อ ไม่แส่นี่ก็มีช่วงสั่นช่วงยาวอันสะออนเรื่องตอนนี้ไม่แส่ช่วงสั่นเด้อค่ะเด้อ แม่นลงแม่นลงอู้ยดกคักพ่อแม่พี่น้องอุ้ย ถ้าเบิ้งเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวป้าออนสิให้เบิ้งว่าได้หลายได้น้อยซ้ำใด ตอนนี้ขออนุญาตปีนขึ้นก่อนแมนก่อน พอได้ซื้อปลาทูพ่อแม่พี่น้อง พูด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 ดกแท้ คนละสะอ่อนคือหยังตัวเขาเห็นหมากันนี่แม่ คอยหาอุตส่าห์ว่าหาเวลามาเปลี่ยนมา มาค้ามป้อมเนี่ยลายมือแล้วมือนี่ได้โอกาสแล้ว อ้าวขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆพ่อแม่พี่น้อง สังเกตในการขึ้นเด้อใส่บูทเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้โมเมนต์แสดงเด้อพ่อแม่พี่น้อง คือป้าออนอยาก อยากขึ้นเนาะพ่อแม่พี่น้องอยากแม่น โอ้โห ดกมากเลยนะคะ ข้างบนเนี่ย ถ้าเก็บไปขายถุงละสิบบาทก็ได้หลายร้อยอยู่นะคะ วันก่อนก็ได้ ได้สี่สิบบาทแล้วนะคะได้สี่สิบบาทแล้ว แต่ป้าออนก็เห็นคนเฒ่าคนแก่เขาชอบกินเนาะค่ะเนาะ ก็ให้ให้บ้างนะคะขายบ้างนะคะ พอได้ซื้อปลาทูนะคะคุณ เอฟ ซี นี่ โอ้ หมากเดียวเขาก็ยังอยากได้อยู่พยายามเบียนที่เจียงมะขามป้อมเขาดกดกเด้อ เดี๋ยวขอยสิถ่ายเห็นเห็นอยู่ โอ้ยขอยสะอ่อนเด้ทางเทิงคุณน่ะ แต่ว่าป้าอรบ่แม่นเอาหลายดอกมือนี่เอาประมาณ ห้าสิบหกสิบบาทก็พอแล้วพ่อแม่พี่น้อง คุณน่ะคูลงยาวๆเด้อค่ะเด้อ เก็บที่แน่บ่เห็นดอก แต่ป้าอรเป็นคนแม่นเห็นเด้อ โอ้ยพูดลงยาวๆเลย พ่อแม่พี่น้อง อันนี้คือตอนตั้งใจนะคะตั้งใจ อยากจะมาแม่น เพราะว่ามันดกนะคะดกมากเลย ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้มันก็จะร่วงนะคะร่วง โอ้ยาวๆเลยแฮะ ดกมากดกมาก นี่นะคะ เอฟ ซี ถ้าเจ็ดนาทีแล้วก็ stop ได้เลยนะน้อง
ยัง
อ๋อ ยังเหรอ ยังก็ถ่ายไปให้ เอฟ ซี เห็นเห็นเนี่ยดกมากเลยนะข้างบนเนี่ย เอฟ ซี มองไม่เห็นเนาะแต่ป้าออนเห็นเด้อ เพราะว่าลูกดกมากเลยสะออนมันเด้ ถ้าปล่อยไว้มันก็จะร่วง ร่วงเต็มพื้นเลยเสียดาย เป็นเงินเป็นทองเด้อพ่อพี่น้อง วันนี้ปีนี้นะคะ มะขามป้อมป้าออน ดกดกพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวหลังจากป้าออนสอยหมดแล้วนะคะสอยไปขายหมดแล้วก็จะเอา เอาขี้วัวนะคะแล้วก็ ปุ๋ยหมากมาใส่เนาะ ป้าออนคิดว่าคงจะเป็นลูกอีกนะคะ ก็จะรดน้ำปล่อยน้ำมาใส่เนาะ ถ้ามันได้กินน้ำมันก็คงจะออกลูกอีกเด้พ่อแม่พี่น้อง อันนี้คือความคิดของเราเด้อ หายากได้ต้นมะขามป้อมนี่ ป้าออนบ่ยอมบ่ยอมฟันถิ่มได้เนี่ยเสียดายมันเป็นยา มะขามป้อมแก้ไอ
ลงยัง
ฮะ โอเคยัง
เจ็ดห้าสิบละ
โอ้ฮะ
ปิดนะ
โอเคนะคะ เดี๋ยวป้าออนให้ดูนะคะว่าได้เยอะได้น้อยขนาดไหนหลังจากป้าออนลงมานะคะ มาเก็บนะคะนี่ค่ะ มะขามป้อมนะคะพ่อแม่พี่น้อง แมนออกจากกกใหม่ๆเด้อค่ะเด้อได้เครื่องคู่ดำแล้ว พ่อแม่พี่น้องพอนะ บ่ได้สร้างภาพเด้อพ่อพี่น้อง เรื่องจริงเด้อ พอนะบักหลายหนึ่ง ใครแม่นพ้องใส่ถุงก็สิได้ประมาณ สี่สิบหรือว่าห้าสิบบาทเด้อนี่ในนี่เด้อค่ะเด้อ ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวป้อนจะขึ้นแม่นอีกเด้อพ่อแม่พี่น้องจะขึ้นแม่นอีกก่อน ให้มันได้เยอะๆนะคะ จะได้ไปขาย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะเดี๋ยวป้อนขึ้นแม่นก่อน ขึ้นสอยก่อนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ